ถ้าคุณคิดว่าซีรีส์จีนแนวฮ่องเต้วังหลังการเมืองรักซ่อนเร้นมันจะเชยหยุดครับเพราะเรื่องนี้จะพาคุณตบหน้าแนวเดิมด้วยความอลังและความดุดันระดับจักรพรรดิขอต้อนรับสู่รายการเปิดวังให้หงโผบิน วันนี้ผมจะพาคุณเข้าสู่โลกของเหนือหอเฟิ่งหวง Love and Crown ซีรีส์ที่เหรินเจียหลุนกลับมาทวงบัลลังก์อีกครั้งและครั้งนี้เขาไม่ได้แค่หล่อแต่โหดด้วย เรื่องนี้ดัดแปลงจากนิยายจีนชื่อดังวันเดฮวงโฮหรือชื่อไทยว่าฮองเฮาของข้าว่าด้วยเรื่องของฮ่องเต้หนุ่มผู้เบื่อการเมืองในวังจนต้องปลอมตัวออกเดินทางใช้นามแฝงว่าเสี่ยวห้วนเขาคิดว่าจะได้ใช้ชีวิตอิสระแบบคนธรรมดาแต่ดันไปเจอกับนักสู้สาวสุดซ่าหลิงชางชางที่ดันไม่รู้ว่าตัวเองคือคู่มั่นฮองเฮาที่ถูกวางตัวไว้ตั้งแต่แรกบอกเลยว่าพล็อตนี้มันคือสูตรสำเร็จที่ไม่ตายราชาในคราบชาวบ้านนางเอกนักสู้หัวดื้อเคมีปะทะคารมโคตรเข้มและดราม่าวังหลังที่พร้อมระเบิดทุกเมื่อเอาเข้าจริงแค่ชื่อเหรินเจียหลุนก็คือการันตีแล้วครับว่าหล่อดิบหล่อแน่นอนหลังจากที่เขาเคยระเบิดบทบาทเทพสงครามและแม่ทัพในหลายเรื่องคราวนี้มาสวมบทฮ่องเต้ผู้มีสองหน้าด้านหนึ่งคือกษัตริย์ผู้เข้มงวดอีกด้านคือชายหนุ่มที่อยากใช้ชีวิตแบบอิสระส่วนเผิงเสี่ยวหรันนี่โหพูดได้คำเดียวว่าโคตรเข้ากันจากสาวสวยผู้เคยสวมบทนางในวังสุภาพเรียบร้อยกลายเป็นนักสู้สาวผู้จับดาบแววตาคมมี skill ต่อสู้ระดับสายบู๊จริงจังเคมีระหว่างสองคนนี้บอกเลยมันไม่ใช่แค่ฟินแต่มันเปรี้ยวมีไฟทุกฉาก เบื้องหลังเรื่องนี้ไม่ธรรมดาเลยครับผู้กำกับคือลินเฟงจากผลงานสู่ภูผามหาสมุทรที่รู้กันดีเรื่องมุมกล้องสุดสวยฉากอลังและแสงที่ตัดกันแบบภาพวาดส่วนบทได้มีเอาเวนจริงมือเขียนบทจากบทเพลงแห่งจันทราและสื่อรักปีศาจจิ้งจอกคือรับประกันเลยว่าทั้งบทและภาพมันจะมีความโรแมนติกแต่แฝงความขมขื่นอยู่ทุกเฟรมแถมถ่ายทำจริงในเซตโบราณยักษ์ฉากราชวังจิตรกรรมและหอเฟิ่งหวงที่ออกแบบใหม่ทั้งหมดบอกเลยว่า production ระดับภาพยนตร์ไม่ใช่ซีรีส์ธรรมดาคือผมดู trailer แล้วแบบให้ตายเถอะพี่หล่อจนไม่เหลือที่หายใจอ่ะเปิดหน้ามาด้วยคิ้วดุดวงตาเข้มและพูดประโยคเดียวว่าแผ่นดินนี้ข้าจะปกครองด้วยมือข้าเองโอ้โหบัลลังก์สั่นทั้งแผ่นดินเลยเพ่ส่วนเผิงเสี่ยวหรันนี่คือความเท่ในร่างสาวถือดาบหันมาช้าๆแล้วพูดว่าถ้าเจ้าคือฮ่องเต้ข้าก็จะเป็นดาบของเจ้าแค่นี้ผมก็จิ้นจนอยากยกพานให้ทั้งคู่แต่งงานกลาง trailer ละเหนือหอเฟิ่งหวงหรือ Love and Crown คือซีรีส์ที่รวมทุกสิ่งที่แฟนซีรีส์จีนต้องการมีทั้งบัลลังก์ความรักการเมืองการทรยศและการต่อสู้สุดมันพระเอกโหดแต่น่ากอดนางเอกเท่แต่ใจดีถ้าใครชอบแนววังหลังเจอสนามรบเรื่องนี้คือของโคตรดีครับอย่าลืม สิบสี่ พฤศจิกายนนี้เตรียมเปิดยูคู่แล้วขึ้นหอเฟิ่งหวงไปพร้อมกันเพราะในวังนี้ไม่มีใครอยู่เหนือความรักและมงกุฎอ๋ออย่าลืมไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพราะเราจะพาไปขึ้นวังใหม่ทุกสัปดาห์